ในนี้ใครต่อยดีสุด ผู้หญิงเอาเฉพาะผู้หญิง
หนักสุด
มันเก่งกันทุกคนแต่ว่าที่เข็มขัดเยอะก็เพื่อนก็คือดวงดาวน้อย
ที่เข็มขัดเยอะคือดวงดาวน้อย
คือหนูคิดว่าฝึกมาเหมือนกันค่ะฝีมือจะคล้ายๆกันเหมือนกันหมดต่างกันแค่ประสบการณ์ว่าเราชกมานานกว่าหรือว่าเขาชกแล้วก็คือจังหวะหนูมีโอกาสได้ชิงแชมป์เยอะค่ะก็เลยได้แชมป์เยอะกว่าเพื่อนค่ะ
อ่าแต่ประสบการณ์เท่าๆกันเออหมาย
อ่า
ครับโอโอ
ถึงว่าฝึกมาด้วยกัน
โอกาสชิงสิบสองครั้งไม่เคยพลาดครับได้ได้หมดเลยครับสิบสองเส้น
โอ้ชนะหมดเลย
ครับผม
ถ้าพี่พูดอะไรผิดขอโทษนะ
ว่า <laughs> เออแล้วโดยมากชนะอะไรชนะน็อกหรือว่าชนะคะแนน
ชนะคะแนนค่ะปกติหนูต่อยเวทตัวเองค่ะปกติน้ำหนักหนูสี่สิบแปดกิโลกรัมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไปจะต่อยชิงแชมป์อย่างเงี้ยมันต้องห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปคือหนูต้องปีนเวทขึ้นไปชกเพราะว่าในรุ่นตัวเองอ่ะมันไม่มีคู่ชกค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ได้ชกในน้ำหนักที่ตัวเองเก่งมาประมาณห้าปีแล้วครับ
อืม
โอ้แบกน้ำหนักมาห้าปีแล้ว
น้ำหนักสี่สิบแปด กิโลกรัมเนี่ยไม่ได้ชกมาห้าปีแล้วส่วนใหญ่จะชกห้าสิบ ห้าสิบสองเป็นน้ำหนักที่ใหญ่กว่าตัวเขาเพราะว่าถ้าน้ำหนักเท่าๆเขาเนี่ย
อืม
คู่ต่อสู้ที่จะใกล้เคียงหายากครับ
ไม่มีตัวชกในประเทศไทย
อันนี้ ไม่มีแล้วชกจนพวกนั้นตายไปหมดแล้ว
โอ้ย
ประมาณนั้นน่ะเนาะ
เขาเขาเคยได้เป็นแชมป์แชมป์ภาคและตะวันออกไกลครับของเอ่อ
อุ้ยอุ้ย
โอ พี บี เอฟ อะครับ
อืม
องค์กรมวยของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเป็นสถาบันใหญ่ซึ่งเราไปเป็นตัวประกอบเป็นตัวแถมที่เขาประกบเราไปเพื่อจะให้มวยเขาเป็นแชมป์อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราซ้อมดีเราตั้งใจเต็มที่ไปกระชากแชมป์เข้ามาเฉยเลยครับ
อืม
อ้าวเฉยเลยเออ
ยอด นอกจากทางบ้านจะเป็นนักมวย
อืม
คุณพ่อยังได้ลูกเขยเป็นนักมวยอีก
นี่
เราจะไม่ไปไหนจากวงการนี้เลย
ผมว่าตายอยู่กับมวย
<laughs> แน่นอนโอ้ยังยังอยู่อีกนานเออรถถัง
นี่
กับไอด้าไปเจอกันยังไงเนี่ยฮะ
เจอกันยังไงอะ
รถถังจิตเมืองนนท์
พอดีหนูหนูเป็นนักมวยด้วยค่ะ แล้วก็เห็น
จ้ารู้แล้ว
เห็น
แม่
เห็นเห็นพี่เขาชกอย่างเงี้ยตามรายการของ ONE Championship อย่างเงี้ยค่ะเราก็ติดตามพี่เขาเพราะว่าเขาชกมวยเก่งอย่างเงี้ยชอบในสไตล์การชกของเขาอะไรเงี้ยก็ติดตาม
อืม
แล้วก็ add เป็นเพื่อนกันในเฟซอะไรก็มีการพูดคุยกัน ค่ะ
เออแล้วแล้วไปจีบกันเมื่อไหร่ใครจีบใคร
เอ่อ
ต้องต้องเล่าตอนที่แบบว่า add เฟซไป add กลับและทักแชทเลยนะช็อตนั้นนะ
เออเอาเอาเล่าเลยเล่าเลย
อ่ะก็ ก็หนูจะเป็นคน add add เพื่อนไปก่อนใช่แล้วซึ่งพี่เขาก็มาตอบกับ
อืม
story มา reply story อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมเขาก็จะ
หกเดือนแต่ง
ไม่ใช่นะพ่อแม่โนนแม่ก็อะไร เออนี่นี่สี่เดือน
ไอ้ บ้าเขาเป็นนักมวยเราลืมไปแล้วเหรอ
เอา ลืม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 
นี่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนก็จะถามว่าได้แชมป์กันเยอะขนาดนี้เนี่ยซ้อมกันหนักขนาดไหนเดี๋ยววันนี้มี วี ที อาร์
อ่ะ
ด้วยเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
อืม โอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย พ่อถึงยังหนุ่มเพราะพ่อออกกำลังกาย พ่อยังเป็นเป้าให้ลูกอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย
จังหวะ สวยจริง
โอ้
เฮ้ย
ยอันนี้คือรุ่น
หลานหลานหลาน
รุ่นจิ๋ว หลานแล้วหลาน
โอ้ยน่ารักจังเลย นวมใหญ่กว่าแขนหนูอีกอะลูก
<laughs>
แม่ก็ซ้อมมวยเหรอคะ
มีเหมือนกัน
ออกกำลัง
โอ
ว้าว
้
ตอนนี้ตกทอดมาถึงรุ่นหลานแล้วนะพ่อนวมเนี่ยยังเล็กยังใหญ่กว่ามือเขาอีกนะ
ใหญ่กว่า
เออ กลายเป็นเรื่องที่ที่แบบเป็นมรดกตกทอดไป ซึ่งทุกคนก็เห็นดีเห็นชอบด้วยว่าเป็นกีฬาที่ที่น่าแต่แต่แต่กี้ใครที่ถูกเตะหน้าใครใช่ไหม โดนถีบใช่ไหมโดนถีบหน้าใช่ไหม
เข้าอกเข้าอก
เออเข้าตรงโอ้ยอดอกตรงนี้เลย
หนูชอบให้โอกาสน้องๆค่ะ
<laughs>
เรามันแก่แล้วให้โอกาสน้องๆค่ะ
เออให้มันถีบที
เฮ
ทีสองทีนะเออโอเคโอ้
้ย แต่ที่สำคัญคือวินัยการซ้อมสสมมุติถ้าไม่มีเวทีหมายถึงว่าไม่ได้มีการแข่ง เรายังตารางซ้อมเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าผ่อนกว่านี้อะคะ
ซ้อมแต่ว่าซ้อมเบากับที่มีรายการถ้ามีรายการเราจะซ้อมขมักเขม้นเลยเพราะว่าขึ้นไปแข่งขันเนี่ยต้องเจ็บตัวแล้วก็ต้องเหนื่อยสมมติว่ามวยแข่งขันสามยกเราก็ต้องซ้อมให้แรงเราพอในสามยกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นกี่โมงคะพ่อ
ที่ห้าครึ่งนะตื่นกันแล้วหกโมงก็ออกวิ่งครับ
แล้วพักกันกี่โมงคะ
ช่วงเช้าก็จะวิ่งกันอย่างเดียวแล้วก็คนที่เหลือก็ไป วิดพื้นเล่นกล้ามท้องดัมเบลอะไรเงี้ยแล้วก็แยกย้ายกันไปโรงเรียน แต่ละโรงเรียนในช่วงเช้านะพอสี่โมงเย็นปุ๊บก็จะกลับมาเจอกันที่ค่ายเพราะบางทีเรียนกันในหลายที่อ่ะพอสี่โมงสี่โมงครึ่งก็จะเจอกันที่ค่าย
มีคนยก คิวขึ้นมาบอกอยากให้ไอด้าโชว์สดสดซ้อมลงลงอะไรไม่ลงนวมใช่ไหมเขาเรียกอะไร
เตะเป้า
อ่าล่อเป้า
ใครจะเป็นเป้า
กับ ใครเนี่ยนี่คนนี้นี่
อ๋อ
นี่รถถัง
อยากให้พี่ชายเนี่ยผมโดนเตะทุกวันแล้ว
<laughs>
ให้ผมได้พักบ้าง
เป็นสามีต้องให้เมียเตะอยู่แล้ว
อ๋อ
ถูกต้องครับ
นะ มีไหม <laughs> เออไอด้า
ได้ไหมซ้อมซ้อมสดๆสักตรงนี้ได้ไหมคะ
อ่านะอ่าเราก็จะได้ดูภาพนั้นนะฮะแต่แน่ๆก็คือวันนี้สนุกสนานมากเรื่องราวของครอบครัวเยอะมากเอ่อแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพทุกคนนะฮะเรียนจบมาทุกคนไม่เคยไม่มีเรื่องของยาเสพติดอะไรใดๆทั้งสิ้นเอ่อแล้วก็บอกว่ามีลูกมากจะยากจนยากจนจริงแต่ทำให้มีคุณภาพได้อย่างครอบครัวนี้แหละฮะครอบครัวที่น่าชื่นชมอย่างมากแล้วก็เท่มากเนาะพอดูทั้งครอบครัวแล้วก็เท่มากขอบคุณมากครับครอบครัวยูฮันเงาะคร
ใช่ ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ และนี่คือเรื่องราวสนุกสนานในช่วงสงกรานต์สำหรับปีนี้นะฮะก็หวังว่าคงจะได้เจอกันคราวต่อไปนะฮะเสาร์หน้าบ่ายสามช่องสามวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป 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 ไปไป ไป นี่ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ